สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ ก็ครบรอบไปแล้วนะคะ 1 ปีหรือว่า 1 ปีกว่าๆนะกับการที่พวกเราชาวโลกทุกคนเนี่ยต้องอยู่กับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราเองก็ได้ลองตรวจโควิดดูเหมือนกันค่ะ ส่วนสาเหตุเนี่ยก็มีหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าตรวจดีกว่า ก็คืออย่างแรกเลยคืออาการมันแบบคลับคล้ายคลับคลาว่าจะใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็เราเห็นคนรอบตัวคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มป่วยจะเป็นโควิดไม่เป็นโควิดแล้วก็เห็นแบบเริ่มป่วยกันเยอะนะ แล้วก็บวกกับตัวเลขของคนที่ป่วยเป็นโควิดในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างโตเกียวแล้วก็โอซาก้ามันแบบตัวเลขมันน่าเป็นห่วงอะแล้วเราก็ออกบ้านเนาะช่วงฮานามิอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่โควิดกลับมาระบาดเยอะมาก เราก็เลยแบบโอเคตรวจดีกว่าและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียการเสียงานค่ะ เราก็จะ มาเล่าให้ฟังว่าวิธีการตรวจโควิดในประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง และผลของเรามันออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วในช่วง1ปีที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ยประเทศญี่ปุ่นเขารับมือกับโควิดยังไง จะดีเหมือนที่คนไทยส่วนใหญ่คิดหรือเปล่า เราทำสรุปไทม์ไลน์แล้วก็ความคิดเห็นของเราไว้ให้แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตโควิดกันก่อนนะคะว่าในวันที่ถ่ายวันนี้คือวันที่ 20 เมษายนค่ะ ยอดผู้ป่วยในโตเกียวเนี่ยมี 711 คน แล้วก็โอซาก้า 1,100 คน ซึ่งยอดในโตเกียวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่วันละ 500 600 700 คนบวกลบมาตลอดนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในโอซาก้าเนี่ยเป็นยอดที่น่าตกใจมากเพราะว่าโอซาก้าไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน เยอะแบบพอๆกับโตเกียวช่วงปีใหม่เลยอะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าไทม์ไลน์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันดำเนินมาถึงตรงนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รวมไปถึงในคลิปนี้นะคะ เราจะใส่ความคิดเห็นของเราเนี่ยลงไปค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ก็อย่าลืมว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าคิดยังไงกันบ้าง รวมไปถึงใครที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ โดยในญี่ปุ่นนะคะเคสโควิดเคสแรกเลยที่มีการ confirm จากทางการแพทย์เนี่ยก็คือเคสของวันที่ 6 มกราคมปี 2020 ค่ะ คนไข้เนี่ยเป็นผู้ที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากอู่ฮั่นค่ะ แต่ส่วนตัวเราว่าในช่วงนั้นน่ะญี่ปุ่นก็ยังเงียบแล้วก็ยังเฉยมากๆกับ การระบาดของโควิด จนถึงวันที่ 1 กุมภาค่ะที่มีเรือ Diamond Princess ค่ะ ที่เข้ามาจอดที่ท่าเรือโยโกฮาม่าและมีคำสั่งให้ quarantine เนื่องจากมีผู้ที่อยู่บนเรือ Diamond Princess เนี่ยค่ะ เขาได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะในจีนฮ่องกงอะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้นเขาก็บินมาที่โตเกียว แล้วก็ไปขึ้นเรือ Diamond Princess ค่ะ ซึ่งทุกคนก็แบบเอาหยุดก่อน <laughs> quarantine ก่อนอาจจะมีเชื้ออยู่ในเรือก็ได้ หลังจากนั้นวันที่ 3 กุมภาค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ประกาศว่าผู้ที่เดินทางมาจากเมืองหูเป่ยหรือว่าคนที่มีพาสปอร์ตที่ออกโดยเมืองหูเป่ยก็ไม่ให้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ 5 ค่ะ ญี่ปุ่นก็ได้มีการ confirm ค่ะว่า เรือ Diamond Princess เนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดแล้วจริงๆ มันก็กลายเป็นสถานการณ์ที่ลากยาวมามากๆ แล้วก็ตามที่เราได้เห็นกันในข่าวเนาะปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นค่ะก็เริ่มมีข่าวแบบคนป่วยเป็นโควิดในตามที่ต่างๆทั่วเกาะญี่ปุ่นเนาะ หลายๆคนน่ะจะพูดว่าเป็นเพราะเรือ Diamond Princess นั่นแหละที่ทำให้เชื้อมันลุกลามไปทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ย แต่เรานะเราคิดว่า เราจะไปโทษแบบแค่เคสของ Diamond Princess อย่างเดียวไม่ได้ อย่าลืมว่าเคสโควิดที่ได้มีการออกมาเตือนกันหรือว่า confirm กันเนี่ยมันตั้งแต่ปลายปี 2019 แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่าจะมีคนที่เป็นเชื้อโควิดอยู่แล้วอ่ะเดินทางเข้าออกประเทศแต่ละประเทศทั่วโลกอ่ะรวมถึงญี่ปุ่นเองที่มีนักท่องเที่ยวแบบมหาศาลมากๆอ่ะตั้งแต่ปลายปี 2019 อ่ะแล้วก็มกราแล้วก็กุมภาอย่างเงี้ยคือ มันจะห้ามทันเหรอ ดังนั้นเราคิดว่าทุกๆที่บนโลกอ่ะที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้อ่ะมันต้องมีเชื้อกระจายอยู่ในประเทศอยู่แล้วตั้งแต่เดือนแบบธันวามกราอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ประเทศญี่ปุ่นก็ยังไม่ทำการตรวจโควิดที่เป็นกิจจลักษณะแบบจริงจังอ่ะ เราก็คิดว่าแบบเราอาจจะคาดหวังสูงเกินไปก็ได้กับสิ่งนี้แต่มันก็จะมีทฤษฎีแล้วก็สิ่งที่คนญี่ปุ่นเขาพูดกันก็คือว่าในปี 2020 ปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่จัดงานกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะโอลิมปิก 2020 ก็เป็นอะไรที่คนญี่ปุ่นแล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นน่ะตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ทำรายได้มหาศาลเข้าประเทศค่ะและที่สำคัญมากๆก็คือรัฐบาลได้ลงเงินไปกับการเตรียมโอลิมปิกที่ เกินงบประมาณไปเยอะมากๆดังนั้นมันก็ค่อนข้างจะทำใจยากค่ะถ้าต้องยอมรับว่าแบบเฮ้ยมีเคสคนเป็นโควิดเยอะมากจนทำให้เราต้องยกเลิกงานนู้นงานนี้อย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็นเหตุผลหลักๆเลยแหละที่ทำให้การตัดสินใจ เกี่ยวกับโควิดในประเทศญี่ปุ่นช่วงแรกๆอ่ะมันเป็นไปค่อนข้างช้าแล้วทุกอย่างก็เริ่มมาจริงจังขึ้นค่ะหลังจากที่เคสมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจนรัฐบาลรู้ตัวว่าแบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปาเข้าไปเดือนเมษา ในวันที่ 7 เมษายน 2020 ค่ะก็เป็นวันที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งแรกค่ะประเทศญี่ปุ่นไม่มีการล็อกดาวน์นะคะมีแค่การประกาศสภาวะภาวะฉุกเฉินมีแค่การประกาศภาวะฉุกเฉินหรือว่า state of emergency เท่านั้นเหตุผลก็คือมันมาจากรัฐธรรมนูญของประเทศญี่ปุ่นค่ะที่หลังจากสงครามโลกเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แพ้สงครามดังนั้นสหรัฐอเมริกาก็เป็นคนที่เข้ามาเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็เซตระบบทุกอย่างให้ประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนเป็นการ copy paste มาจากประเทศอเมริกาดังนั้นการที่จะไปบังคับประชาชนให้ เปิดปิดร้าน หรือว่าบังคับให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านเงี้ยมันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยทำได้แค่เพียงขอความร่วมมือค่ะ ขอความร่วมมือให้ประชาชนอยู่ที่บ้าน ขอความร่วมมือให้ร้านค้าเนี่ยปิดไปก่อน ขอความร่วมมือให้งานอีเวนต์ต่างๆ ยกเลิกไปก่อน ซึ่งอันนี้เราก็ถามคนญี่ปุ่นนะเรื่อง state of emergency กับการล็อกดาวน์ คนญี่ปุ่นก็บอกว่าจริงๆ ญี่ปุ่นล็อกได้ การล็อกดาวน์มันจะต้องเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่มันรุนแรงประมาณสงครามโลกเท่านั้น ซึ่งการระบาดของโรคระบาดอย่างเช่นโควิดเนี่ยมันไม่ได้เข้าข่ายนั้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติภัยธรรมชาติเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็โตมาคุ้นเคยกับการแบบเหมือนถูก train ถูกฝึกมาให้ทำตามคำสั่งอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลาเกิดภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นการที่รัฐบาลขอความร่วมมือประชาชนเนี่ย ประชาชนคนญี่ปุ่นเขาให้ความร่วมมือรัฐบาลค่อนข้างจะดี และถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีการล็อกดาวน์ แต่แน่นอนว่าโควิดมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแบบทั่วโลกอยู่แล้ว และในญี่ปุ่นเองก็กระทบแบบไม่น้อยเลยจำนวนคนตกงานเพิ่มขึ้นเยอะมากๆจำนวนเด็กจบใหม่ที่ไม่ได้งานทำก็เยอะขึ้นมากๆ บริษัทใหญ่ๆ ห้างร้านใหญ่ๆ ในประเทศญี่ปุ่นก็ปิดตัวลงไปเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เขาต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนค่ะ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยออกนโยบายออกมาแบบเยอะมากๆๆๆๆๆๆที่เป็นแบบแผน A แผน B แผน C อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อมาช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนในช่วงนี้อย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเรารู้สึกว่าแบบ นโยบายแต่ละอย่างของเขานี่มันแบบอิหยังวะ <laughs> อย่างเช่นการออกคูปองซื้อข้าวซื้อปลาอะไรก็ไม่รู้ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็แบบ เฮ้ยประชาชนไม่ได้ต้องการมีข้าวกินไปวันๆแบบนี้คือการใช้งบกับแคมเปญที่ไร้สาระแบบนี้ก็ ไม่น้อยเลยเหมือนกัน ก็ทำให้แบบคนญี่ปุ่นจากที่ไม่เคยวิจารณ์หรือไม่เคยบ่นเรื่องการเมืองอ่ะก็เริ่มมีเสียงบ่นขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เราก็รู้ดีว่าเขาใช้หน้ากากอนามัยกันแบบตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ผลิตหน้ากากอนามัยกันแบบ เป็นล่ำเป็นสันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงช่วงโควิดมันก็เกิดการกักตุนแมสเกิดขึ้นแล้วก็ขาดตลาด ซึ่งพอมีคนบ่นว่าอ้าวแมสขาดตลาด อย่างนั้นรัฐบาลก็จะแจกแมสให้บ้านละ2แผ่นนะ2แผ่น ใช่ค่ะ2แผ่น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  จนช่วงนั้นเนี่ยใน Twitter ของญี่ปุ่นก็มีแฮชแท็กที่ขึ้นเป็นเทรนด์แบบยาวนานมากก็คือ mask 2แผ่น หรือว่า mask ของอาเบะเกิดขึ้น ในแฮชแท็กนั้นถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีมีมตลกๆมากมายเลยว่าอย่างครอบครัวที่เขามี4คนได้บ้านละ2แผ่น เราจะต้องทำยังไงถึงจะแบ่งกันใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการแชร์เรื่องราวของคนญี่ปุ่นที่แบบหัวเราะทั้งน้ำตา <laughs> ซึ่งเราก็ได้เหมือนกันไอ้มาสก์2แผ่นนั้นนะแล้วแบบคุณภาพคือแบบ แล้วหลังจากการเกิดการขาดแคลนมาสใช่ไหมคะ มันก็มีอิตาคนหนึ่งในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็มาโพสต์ว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยสามารถใช้แทนมาสได้หรือว่าคัดกรองเชื้อโรคได้แบบให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น กระดาษชำระขาดตลาดค่ะ จำได้เลยว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบจะเข้าห้องน้ำทีเนี่ยจะต้องประหยัดกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำแบบ คือแบบแทบจะสะกดจิตทิชชู่ว่าแบบหมดไม่ได้นะหมดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆค่ะแล้วประเทศที่ทุกคนนิ่งมากๆแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีความโกลาหลเกิดขึ้นก็อีกช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะที่แบบทุกคนทะเลาะกันตีกันเถียงกันเรื่องการแย่งซื้อหน้ากากอนามัยกับกระดาษชำระ จนกระทั่งมันก็มาถึงนโยบายของการแจกเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นทุกๆคนแบบไม่มีข้อแม้นะคะคนละ 100,000 เยนถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 30,000 บาทได้ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรอาชีพอะไรสัญชาติอะไรขอให้มีที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็แค่กรอกไปความประสงค์ที่จะได้รับเงิน 100,000 เยนเนี่ยรัฐบาลเขาก็จัดให้เลยแบบค่อนข้างจะรวดเร็ว คือจริงๆเงินแสนเยนเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นถ้าลองนึกถึงคนที่เขาตกงานแล้วก็ไม่มีรายได้จริงๆจากโควิดเนี่ย100,000 เยนคือไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยอะแต่เราก็รู้สึกประทับใจที่ว่าถึงแม้เราจะเป็นคนต่างชาติและรัฐบาลเขาก็ดูแลเราอย่างดี เหมือนกับที่เขาดูแลประชาชนของเขาเองรวมไปถึงการทำงานของระบบราชการญี่ปุ่นที่ รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆหรืออันนี้อาจจะเป็นแค่เขตชิบูย่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าชิบูย่านี้จะถือว่าเป็นเขตที่ ก้าวหน้าแล้วก็สมัยใหม่มากที่สุดในโตเกียวแล้วมั้ง เราแค่โทรไปถามเขาว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้นะจดหมายที่เขาให้กรอกรับเงิน 100,000 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคเดี๋ยวเขาส่งไปให้ใหม่แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันจดหมายก็มาเลยแถมเขายังโทรมาติดตามผลงานด้วยว่าได้หรือยังกรอกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบอันนี้เรายอมเขาจริงๆก็สำหรับประเทศญี่ปุ่นจนถึงณตอนนี้เนี่ยเขาก็เข้าๆออกๆกับการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยหลายครั้งอะเลิกนับไปแล้วซึ่งในขณะนี้เนี่ยโตเกียวกับโอซาก้าเนี่ยก็กำลังพิจารณาว่าจะกลับไปสู่การประกาศภาวะฉุกเฉินอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากญี่ปุ่นเพิ่งได้เริ่มฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยที่เป็นผู้เสี่ยงและตัวเลขของการระบาดเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะสูงอยู่ส่วนกลุ่มคนที่ไม่เสี่ยงแบบเราเนี่ยเขาก็คาดว่าอาจจะได้ฉีดเร็วสุดก็เดือนกันยา ทีนี้สุดท้ายแล้วค่ะเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการตรวจโควิดในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างแล้วเราลองตรวจแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง ญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะรู้ตัวแล้วก็จัดการช้าไปนิดนึงแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยการเข้าถึงการตรวจโควิดเนี่ยมีวิธีแล้วก็มีเรทราคาที่หลากหลายมากๆให้เลือกค่ะเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์ตรวจโควิดคลินิกว่าติดต่อให้โรงพยาบาลหรือคลินิกส่งที่ตรวจมาให้ที่บ้านการกดซื้อเครื่องตรวจจากตู้จำหน่ายเลยหรือว่าการไปซื้อที่ร้านยาที่เขามีป้ายบอกว่ามี PCR test ขาย แล้วก็นี่ใช่ไหมคะ ก็คือสิ่งที่เขาส่งมาให้ ข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือคู่มือว่ามันมีวิธีการตรวจยังไง แล้วก็อันต่อมานะคะก็คือเป็นกล่องค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องส่งกลับไปให้เขาเพื่อที่จะเอาไปตรวจหาเชื้อโควิดเนาะ แล้วก็นี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการซีลที่จะใส่ลงไปในกล่องอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะที่เป็นชุดตรวจแบบนี้ มันจะเป็นชุดตรวจแบบตรวจน้ำลายเนาะ ก็มันจะเป็นหลอดแบบนี้ แล้วก็เป็นเหมือนที่ช่วยทำให้พ่นน้ำลายลงไปได้ง่ายมากขึ้น ส่วนในหลอดเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะมีน้ำน้ำอยู่ข้างในอยู่แล้วเห็นไหมคะ เหมือนจะเป็นที่ทำให้น้ำลายไม่บูด ซึ่งชุดตรวจชุดนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 16,000 เยน หรือว่าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณนี้ 16,000 เยนเนี่ยจะเป็นแค่การตรวจแล้วก็แจ้งผลทางอีเมลเฉยๆ แต่ถ้าเราต้องการเดินทาง หรือว่าต้องการใบ cert ที่บอกว่าผลเป็นลบนะ เราก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ เพิ่มประมาณ 5,000 หรือว่า 8,000 เยนเนี่ยแหละ ก็เขาก็บอกว่าก่อนที่เราจะทำการบ้วนน้ำลายลงไปในหลอดเนี่ยนะคะ ต้องงดกิน งดดื่มน้ำ แล้วก็แปรงฟันบ้วนปากให้เรียบร้อยก่อนหน้านั้น 30 นาทีค่ะ ก็จะมาเริ่มกันค่ะ เขาบอกว่าปริมาณน้ำลายเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่เลข2ครึ่งถึง3ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ปิดฝา แล้วก็เขย่า โอเคค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะออกไปส่งพัสดุนะคะ แล้วก็มาดูผลกัน ซึ่งผลตรวจเขาก็ส่งมาให้แบบเป็นอีเมลค่ะ แล้วก็ผลก็คือเป็นลบ โอเคค่ะ วันนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นการแชร์ ถ้าใครที่ชอบการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ค่ะจริงๆอะเราก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่ที่จะได้ฉีดวัคซีนทั้งประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศไทยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะกลับไปเยี่ยมคนที่บ้านบ้าง แต่ว่าตอนนี้มันต้องควอรันทีนแบบวุ่นวายมาก แล้วก็ต้องลางานอย่างน้อยแบบเดือนกว่าๆเลยอะ ก็แบบ อยากให้ฉีดเร็วๆ